สวัสดี FC ที่ทุกเคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวจะพามา รื้อไข่บอนกระดาษด่างนะคะท่านผู้ชมรื้อไข่บอนกระดาษด่างนะคะบอนกระดาษด่างของท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะปลูกได้ถึง6 เดือนแล้วนะคะท่านผู้ชมขานั่นนะคะปลูกไล่เลี่ยมากับป้าแมวเนาะได้6 เดือนบ้างได้5 เดือนบ้างก็ให้ขอให้ ถึง6 เดือนนะคะท่านผู้ชม6 เดือนนะนี่ป้าแมวคือปลูกใส่ตะเข่งไว้นะคะเพราะป้าแมวไม่มีพื้นที่นะบางท่านผู้ชมก็เอาไปปลูก ในบ่อกลมหรือจะฝังดินก็แล้วแต่ FC นะคะนี่ป้าแมวจะพามา ดูวิธีการรื้อบอนกระดาษด่างนะคะท่านผู้ชมนี่ป้าแมวก็รื้อไปบางส่วนแล้วนะนี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็ค่อยๆคุ้ยเอาดินเขาเนี่ยค่ะคุ้ยเอาดินขึ้นมาไข่บอนกระดาษด่างจะอยู่ตรงไหนอยู่ตามรากนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ อยู่ตามรากนี่นะคะเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ไข่เขานะไข่เขาจะอยู่ที่รากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่นะนี่แต่ป้าแมวเด็ดออกเลยนะ นี่นะคะ คือไข่เขานะคะท่านผู้ชมไข่บอนกระดาษด่างเรานะคะท่านผู้ชมขานี่นะ หัวนี่สมบูรณ์มากนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะป้าแมวก็เก็บออกมาได้หลายหลายไข่แล้วนะคะบอนกระดาษด่างจ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไป ชุบ เอาไปแช่น้ำยาเร่งรากสัก10 นาทีนะคะท่านผู้ชมขาสัก10 นาทีเนาะ แล้วเราก็เอาไปทำการ เพาะนะคะ เพาะแล้วก็อบ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นนะคะ ไอ้ที่ดำๆแบบเนี้ยเดี๋ยวป้าแมวก็จะไป แกะออกนะคะท่านผู้ชมค่ะแกะออกนะ แกะออกนะคะท่านผู้ชมนี่นะ FC เห็นไหมชัดไหมเอ่ยนี่นะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่เป็นการรื้อบอนกระดาษด่างนะคะท่านผู้ชม ป้าแมวก็จะค่อยๆรื้อไปป้าแมวจะไม่ทำแรงนะคะท่านผู้ชมค่ะทำแรงเพราะว่าไข่เขาเนี่ยอยู่ใต้ล่างนี้เยอะมากนะคะ อยู่ใต้ดินเนี่ยเยอะมาก อันนี้ก็เป็น นี่ก็เขาก็โผล่หน่อขึ้นมา ที่ว่ารื้อบอนกระดาษด่างเนี่ยคือไข่เขาอะที่ไม่สามารถโผล่ขึ้นมาได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็จะ ทิ้งเปล่าไปเลยนะคะ ไข่เขาสามารถออกแทงหน่อ เกิดหน่อเกิดต้นมาให้เราได้อีกนะคะ FC นี่นะคะ ลองไปรื้อดูนะคะท่านผู้ชมไม่ตายนะคะท่านผู้ชมจ๋าไม่ตายนะ บอนกระดาษด่างนะคะ ค่อยๆรื้อนะคะเดี๋ยวป้าแมวค่อยๆรื้อไปก่อนนะ อันอย่างเงี้ย ที่ป้าแมวเคยบอกครั้งนึงแล้วว่าถ้ามันเหี่ยวแล้วเราก็ลอกออกไปเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะลอกออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นตาออกมาให้เราอีกนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นตาแบบนี้นะคะเขาก็จะเกิดหน่อออกมาให้เราอีกนะจ๊ะเขาไม่ตายนะคะบอนกระดาษด่างนะ ไม่ตายนะคะ FC เดี๋ยวป้าแมว รื้อก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะ ให้ดูไปทีละขั้นตอนนะเดี๋ยวอันนี้ดินมันมากก็เอาดินออกก่อนนะคะ ค่อยๆเอาดินออกไปเจอไข่ก็เก็บไข่ไว้นะจ๊ะ พอรื้อให้มันถึงเพราะดินข้างในเราบางทีอาจจะเป็นดินเก่าเพราะติดมาจากกระถางนะคะมันก็จะแน่นข้างในนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเหมือนกับเราเปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะค่อยๆรื้อไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องไปรีบร้อนนะคะ แล้วก็รื้อท่านผู้ชมก็ถ้ามีสองคนก็คว่ำกระถางได้เลยนะคะ คว่ำ เอามาได้เลยนะเนี่ยนะคะท่านผู้ชม เขาก็จะ ออกไข่มาให้เราเยอะมากนะ เดี๋ยวป้าแมวจะคว่ำไอ้นี้ออกเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าสักครู่นะเดี๋ยวป้าแมวคว่ำต้นออกก่อนนะ นี่นะคะป้าแมวเทออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ก็เป็นอันนี้ก็เป็นดินเก่าเขาก็เอาวางไว้แบบนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ที่จริงก็จะให้ใส่ตะกร้าใหญ่กว่านี้นะป้าแมวก็เอาแค่นี้ก็พอแล้วเพราะเรา ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เก็บรากเก่าๆออกทิ้งนะคะรากที่เขา เนี่ยแบบนี้ค่ะทิ้งไปนะคะ นะคะทิ้งไปค่ะ นี่นะคะ FC ป้าแมวก็นอนต้นลงไปเลยนะ บางคนท่านมีต่อสองคนท่านก็ จับได้ทั้งสองท่านนะคะถือไว้คนหนึ่งหรือจะเอาน้ำมาฉีดก็ได้นะคะ มาฉีดเขา เขย่าไปอย่างนี้เลยนะไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เราก็จะไปจัดเรียงรากเขาใหม่เนาะ นะ คือดินนี้เป็นดินเก่าที่ติดมากับกระถางเขาอะ เห็นไหมคะเราก็มาค้าวกับใบช้ำฉาใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะค้าวใหม่นะเพราะว่าเดี๋ยวดินก็จะทำให้ราก เขาแน่นแล้วเราทำการรื้อมันก็จะยากอีกนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะ เราทำให้ดูนะคะ ค่อยๆรื้อไปเรื่อยๆค่ะ แต่ ไข่เขาอาจจะอยู่ใต้นี้บ้างก็มีนะ FC เนี่ยเพราะว่าดินมันแน่นแล้ว มันไม่หลุดออกมาไง นี่นะคะ FC ป้าแมวก็ได้รื้อทำการได้ไข่มาแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวป้าแมวก็จะเอาไปเพาะเอาไปอบนะคะ FC นี่คือต้น นี่ป้าแมวรื้อมาแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็ ข้างล่างนี้ป้าแมวก็เปลี่ยนใหม่นะคะใบช้ำฉาเนี่ยนะคะเท้าไปกับ ปูนขาวนะคะกันเชื้อราเขานะกันเชื้อรานะคะ อันนี้ป้าแมวก็จะเอากระบอกตั้งไว้แบบนี้นะคะท่านผู้ชม ถามว่าตั้งไว้ใหม่คือตั้งให้บอนกระดาษด่างนั่งบนนี้นะคะ แล้วก็เอาดินเก่าเรานะคะใส่ลงไปนะ มีรากเราก็เอาออกซะถ้ามีรากเราก็เอาออกนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ก็จัดเรียงรากใหม่นะคะท่านผู้ชม จัดเรียงรากใหม่ให้เขา ไม่ให้อยู่แบบ ไอ้นี้กันนะคะนี่เดี๋ยวจัดเรียงรากใหม่นะ นี่นะคะ ตรงกลางให้วางแบบนี้เลยนะนะคะท่านผู้ชมตรงกลางให้วางแบบลักษณะนี้นะจ๊ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินกบนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาดินกบไปเลยนะ ใบอย่างเงี้ยใบนี้ก็ตัดทิ้งไปได้เลยจ้ะเพราะ เราให้เขาเหมือนกับเราปลูกใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่เขาไม่ตายนะคะนี่นะแล้วก็รดน้ำให้เขาให้ชุ่มเลยนะคะท่านผู้ชม จัดเรียงรากใหม่แล้วนะ เห็นไหมคะ รากเขาท่านผู้ชมก็จัดให้มันเป็นทางเดียวกันก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวป้าแมวก็จัดใหม่นะ ป้าแมวก็เอาดินเก่านี่นะคะที่ดินเก่าที่เรารื้อมาก็เอาใส่ไปใหม่ นี่นะคะ คือไม่เปลี่ยนดินนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่เปลี่ยนดินคือเอาดินเก่าเอาวางไว้ข้างบน เพราะว่าบางที ไข่ของเขาเราอาจมองไม่เห็นอาจจะกบไปกระดินบ้างแต่เขาก็งอกขึ้นมาใหม่นะคะ FC นี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวกบดินก่อนนะจ๊ะ บอนกระดาษด่างนะ ได้ลูกได้ไข่มาแล้ว ค่ะต่อมานะคะ เราก็มานำบอนกระดาษด่างของเรานะคะ นี่นะคะ เป็นลูกเขานะคะ ลูก เป็นเรียกว่าไข่นะคะท่านผู้ชมไข่นะนี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวก็จะตัด ตรงปลายเนี่ยออกหน่อยนึงนี่เด็ดออกไปเลยแบบนี้นะคะ แบบนี้ ออกไป ก็ล้างไอ้เปลือกดำๆ ติดดิมๆนี่นะคะ ออกให้หมดนะ ทีนี้ก็ออกไปเลยนะ คะ ส่วนเกินก็ออกไปเลยจ้ะให้มันเหลืออย่างนี้ แล้วก็แกะดำๆเนี่ยค่ะ ออกเบาๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคะถูออกเบาๆนะคะ เนี่ยค่ะไอ้ดำๆอย่างเงี้ยจ้ะ ติดมาก็ลูกไข่ค่ะเอาออกนะคะท่านผู้ชมพอออกหมดแล้ว นี่นะคะออกแค่นี้นะให้มันเปิดเหมือนเปิด นี่นะคะที่ป้าแมวทำนะ เสร็จพอล้างเอี่ยมแล้วป้าแมวก็เอาไปแช่ด้วยน้ำยาเร่งรากนะคะ ทิ้งไว้สัก5 นาทีนะคะท่านผู้ชม5 นาทีเสร็จแล้วเราก็เอาไป ท่านผู้ชมก็ทางบ้านแล้วก็ไม่มีก็เอากากมะพร้าวก็ได้นะคะกากมะพร้าวเอาไป ต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะคะกากมะพร้าวแช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็บิดให้มันหายเป็นสีขุ่นๆนะคะ ให้มันเป็นใสๆเลยนะคะ แล้วก็เอา หัวบอนกระดาษด่างไข่บอนกระดาษด่างค่ะเอาไปเลี้ยงไว้นะคะท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงไว้แล้วก็ปิดฝา ถ้าไม่มีฝาท่านผู้ชมก็เป็นตะกร้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เอาถุงมัดเลยนะคะ ถุงมัดแน่นเลยนะ คือควบแน่นเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ บอนกระดาษด่างนะ ค่ะ FC ค่ะวันนี้ก็ ดูบอนกระดาษด่างป้าแมวไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มี พี่ป้านะอานะคะ เพื่อนข้างๆบ้านเห็นป้าแมวขายบอนสีก็อยากเอาบอนสีมาขายบ้างนะคะ วันนี้เขาก็เลยเอามาฝากป้าแมวขายมีประมาณ50กระถางนะคะท่านผู้ชมมี50กระถางนะกระถางละ50บาททุกกระถางค่ะ FC 50บาททุกกระถางนะคะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็น นี่นะคะ เป็นลูกไม้ศิลานักปราชญ์นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ศิลานักปราชญ์นะคะนี่เหมือนต้นแม่ต้นพ่อเลยนะคะท่านผู้ชม50บาทนะคะ FC 50บาทนะคะนี่อันนี้ก็หน้านี้ก็สวยจังเลยนะคะ เป็นลูกไม้นะโอ้สวยมากเหมือนต้นพ่อต้นแม่เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชม50บาทนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมด้านนี้นะคะนี่ เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ เป็นลูกไม้ของสร้อยสังวานนะคะ เป็นลูกไม้ของสร้อยสังวานนะคะนี่ไซส์โตแล้วนะ50บาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ ด้านนี้ก็เหมือนสร้อยสังวานเลยนะคะนี่เขากัดมาลักษณะนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะ เป็นลูกไม้นะคะป้าแมวเน้นย้ำนะ เป็นลูกไม้นะคะ กระถางละ50บาทนะคะท่านผู้ชม ถางละ50บาทนะคะ เป็นลูกไม้นะ อันนี้ก็ เป็นแบบนี้นะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ50บาทนะคะ แล้วต่อมาด้านนี้ อันนี้จะมีอยู่2กระถาง เป็นลูกไม้ทศกัณฐ์นะคะ เป็นลูกไม้ทศกัณฐ์กับกุมภกันนะคะนี่เขาออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะท่านผู้ชม มีมาฝาก2กระถางนะคะ เจ้าของบอกเดี๋ยวเอาไว้เลี้ยง แล้วเผื่อขยายพันธุ์ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ มี2กระถางนะคะไซส์นี้นะท่านผู้ชมบอกป้าแมวนะคะ เป็นลูกไม้ของทศกัณฐ์กับกุมภกันนะคะ FC นี่นะคะ กระถางละ50บาทจ้ะ50บาทนะคะท่านผู้ชม นะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วต่อมาด้านนี้เป็นลูกไม้ของนางลากสดนะคะท่านผู้ชมนางลากสดนะคะ นี่เป็นลูกไม้ของนางลากสดนะคะ ลูกไม้นางลากสดกับเท้าลำไพแดงนะคะ เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชม50บาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมบอกป้าแมวนะคะ ลูกไม้นางลากสดกับเท้าลำไพแดงนะคะ กระถางละ50บาทจ้ะนะคะ บางต้นเขาก็ลายออกมาแบบนี้เลยนะนี่นะคะ เป็นลูกไม้นะ นี่นะคะ นะคะ เขาเอานู่นมั่งอันนี้มั่งมาแต้มกันก็ถือว่ามันก็ สวยไปคนละแบบอะค่ะ FC เนี่ยนะคะสวยคนละแบบนะ ชอบแบบไหนก็ วิดีโอคอลมาหาป้าแมวได้นะคะ 0932861189 นะคะท่านผู้ชมเบอร์ป้าแมวนะ อันนี้ก็แปลกออกมาอีกแบบหนึ่งนะคะนี่นะเป็นลูกไม้นางลากสดกระเท้าลำไพแดงนะคะ นี่นะเขาสวยลูกไม้เนี่ยจะสวยเล่นสี ไปเรื่อยๆท่านผู้ชมค่ะจะไม่อยู่กับที่นะคะ บางต้นก็ไปด่างสวยเลยนะคะ นี่ก็เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยเป็นลูกไม้นะ เห็นค่ะนี่เป็นลูกไม้ใบหอกนะคะนี่50 บาทแต่จะมีกระถางเดียวนะต้นนี้นะกระถางนี้นะ นะคะเดี๋ยวป้าแมวเก็บไว้ในนี้ก่อนนะแยกไว้ให้ ค่ะต่อมานี่ท่านผู้ชมดูสิคะลูกไม้นางรากสด เห็นไหมคะ อันนี้มี2ต้นนะมี2ต้นนะคะในกระถางนะ สวยค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยนะคะเป็นลูกไม้นะ50 บาทจ้ะ ราคานี้ไม่แพงเลยค่ะ50 บาท ต่อมาด้านนี้ เป็นลูกไม้อสงไขย ผสมเจ้าปอแก้วนี่นะคะท่านผู้ชมนี่โอ้โหใบเขาเหมือนไปทางอสงไขยมากเลยนะคะท่านผู้ชมขานี่นะ สีสันเขาไปได้ไปทางอสงไขยนะคะท่านผู้ชม แล้วบางต้นเขาก็จะติดด่างมาเป็นแบบนี้นะนี่นะคะท่านผู้ชมขานี่นะ จะติดป้ายด่างมาลักษณะนี้นะคะนี่นะ50 บาทนะคะท่านผู้ชมในกระถางนี้ก็มีหลายต้นนะไม่ใช่มีต้นเดียวนะคะ50 บาทนะจ๊ะนะป้าแมวก็ช่วยขายนะคะนี่ อันนี้ก็จะออกขาวมาลักษณะนี้เลยนะเนี่ยเขาจะสวยมากนะคะเนี่ย สวยค่ะสวย นี่นะคะ ป้าแมวเคยขายต้นนี้ไปต้นหนึ่งและนานแล้ว FC ก็ส่งรูปมาให้ป้าแมวดูอะสวยมากค่ะเป็นบอน ใบกลมแล้วขอบเขาจะใบเป็นสีแดงลักษณะนี้นะคะท่านผู้ชมต้องดู ขอบใบนะคะเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ ขอบใบก็ติดออกมาเป็น นี่นะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะเนี่ยจะติดออกมา ชมพูบางๆนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะจะติดมาขอบใบนะคะนี่ มีขอบใบสวยนะคะเนี่ย สวยๆเลยค่ะ นะคะ ส่วนมาต้นนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะต้นนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยนะคะ กลางเส้นกระดูกใบจะเหมือน ออกเป็นสีทองๆนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่นะคะ เหมือนเป็นใบไม้ นี่นะคะสวยใบไม้เหมือนกระดูกใบเขาจะเหมือนสีทองนะคะท่านผู้ชม มีอยู่สองกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะนี่กระถางหนึ่งนะ นะคะมีสองกระถางกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม นะคะตอนนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยนี่ท่านผู้ชมดูสิคะนี่นะคะนี่โตเลยนะคะ50 บาทนะคะท่านผู้ชม วิดีโอคอลมาหาป้าแมวได้นะคะชอบต้นไหนนะ อันนี้ก็สวยค่ะอันนี้เป็นตับ เป็นลูกไม้ตับจังหวัดแม่กลองนะคะนี่นะตับจังหวัดแม่กลองนะ50 บาทจ้ะ แต่ป้าแมวพาดูนะ แต่ละต้นแต่ละใบเขา จะไม่เหมือนกันนะ FC เนี่ยเห็นไหมคะกลางใบเขาก็จะมีลายด่างๆออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ มีขอบใบ ออกจะเป็นออกเขียวๆนะคะแล้วก็เขียวๆแต่ก็มีริ้วๆ แดงบ้างนะคะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ดูนะ เขาต้นเดียวกันนะคะเนี่ยต้นเดียวกันยังไม่เหมือนกันเลยนะคะท่านผู้ชมคะดูหูใบเขาสิหูใบ เห็นไหมคะเป็นรูปหัวใจสวยค่ะ อันนี้เป็นหูใบบิดเห็นไหมคะหูใบบิดหูใบเกยกันค่ะนี่นะคะ ส่วนมาต้นนี้ก็หูใบชิดกันเห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหมลูกไม้เห็นเขาจะสวยนะคะท่านผู้ชมสวยสวยทุกกระถางค่ะ นี่นะคะต้นนี้อ๋อแบบนี้ มี3กระถางนะคะท่านผู้ชมกระถางละ50 บาททุกกระถางนะจ๊ะ ค่ะนางฟ้ายิ่งโตยิ่งสวยค่ะ FC ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะนี่เห็นไหมคะกระถางละ50 บาทนะคะ FC กระถางละ50 บาทนะโอ้สวยๆเลยท่านผู้ชมก็บอกให้ป้าแมวจัดชุดเดี๋ยวก่อนนะคะช่วยเขาขายก่อนนะคะเดี๋ยวป้าแมวถ้าว่า คุยกับกันแล้วเดี๋ยวป้าแมวจะเอามาจัดชุดให้นะคะ FC นะคะเดี๋ยวป้าแมวจะจัดชุดให้นะ คะนางฟ้าสวยๆแบบนี้เลย50 บาท เจ้าจักรพรรดิ50 บาทนะคะ FC อันนี้ ลูกไม้ไก่แก้วตาเสือนะคะ50 บาทนะคะท่านผู้ชม ราคา50 บาท ทศกัณฐ์50 บาทนะจ๊ะมีแค่นี้นะคะหมดแล้วนะคะเหลือ3กระถางจ้ะ กระถางนี้เป็นเพชรมณฑลนะคะ FC เพชรมณฑลนะคะมีเหลืออยู่2กระถางแล้วนะคะกระถางละ70 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ70 บาทนะคะแล้วต่อมาเป็นรัตนรุ่งเรืองเป็นไม้ป้ายนะคะเป็นบอนป้ายนะคะเพชรมณฑลก็เป็นบอนป้ายนะคะนี่ป้าแมวเอามาในราคาแบ่งปันกันนะคะถ้าเกิด เป็นเพจอื่นประมาณไซส์ประมาณนี้เขาก็จะขายกันอยู่ที่100หรือ200 บาทนะคะ FC นี่นะคะป้าแมวมาให้ราคาแบ่งปันนะ กระถางละ70 บาทจ้า แล้วต่อมาเป็นณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์แผงเขียวแบบนี้โตไปเขาจะกัดสีสวยมากนะคะณเมืองนนท์นะเขาไม่ได้อยู่แค่เขียวแค่นี้นะคะกระถางละ50 บาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมกระถางละ50 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานาลีบูรพาไม่ป้ายนะคะไม่ป้ายนะคะมีเหลืออยู่3กระถางค่ะเอาไป50 บาทจ้ะ FC เอาไป50 บาทนะคะท่านผู้ชมนาลีบูรพาที่ไม่ป้ายนะ ค่ะยักษ์ปักหลั่นเหลือ3กระถางแล้วนะคะท่านผู้ชมเหลือ3กระถางแล้วนะคะกระถางละ50 บาทจ้าม้าแก้วสวยๆ100 บาทนะคะ นี่ก็มาเป็นกวนอูนะคะกวนอูของป้าเขียวนะ เหลือแค่นี้แล้วนะคะกระถางละ50 บาทนะคะกวนอูไซส์สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม พระนครเหลืออยู่2กระถางนะคะกระถางละ100 บาทจ้า เกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะ FC เกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะต้นนี้ขายให้100 บาทนะจ๊ะ100 บาทจ้ะ เกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะ อับสรนะคะอับสรสวรรค์นะคะนี่นะคะหลอดใหม่มาแล้วนะกระถางนี้ป้าแมวขายให้200 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางนี้ขายให้200 บาทนะคะมีอยู่กระถางเดียวจ้า ไม่มีแล้วนะคะหมดมีกระถางเดียวจ้ะ ก็ท่านผู้ชมก็บอกป้าแมวเพิ่งไลฟ์ป้าเมื่อวานนี้ไลฟ์อีกแล้วก็วันนี้มีคนเอาบอนสีมาฝากป้าแมวขายนะคะป้าแมวก็ สำรวจค่ะว่ามีอะไรเหลือบ้าง FC จะได้ซื้อกันถูกนะคะ ได้ซื้อต้นไม้ที่ถูกเนาะ ว่ามีอะไรเหลือบ้างไม่เหลือบ้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็มาเกาะเกร็ดต้นนี้สวยมากค่ะนี่นะคะ สวยด่างสวยมากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะหลอดใหม่มาก็ด่างแล้วนะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่400 บาทนะคะกระถางนี้นะคะมีกระถางเดียวจ้ะ กระถางนี้ก็เป็นลูกไม้ไก่แก้วตาเสือนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมกระถางละ50 บาทเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นลูกไม้สวยๆนะคะนี่สวยมากนะคะ50 บาทจ้ะ ชายชนเหลืออยู่2กระถางนะคะกระถางละ150 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม ป้ายออกมาแบบนี้แล้วนะคะเหลือ2กระถางค่ะหนุมานจองถนนอันนี้ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะป้าแมวขอ100 บาทนะมี2ต้นจ้ะ ค่ะโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ FC จดไม่ทัน ก็กลับไปดูใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะก็กลับไปดูใหม่นะว่าชื่ออะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมค่ะงั้นก็วิดีโอคอลมาหาป้าแมวก็ได้นะคะ ป้าแมวขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีจ้า